ผู้ใดเคยเห็นเคยกินบ่นี่ Black Poling ยาเอเห็ดฆ่าเชื้อในลำไส้ ล้างสารพิษตกค้าง นี่ นี่ดอกอ่อนมัน นุ่มๆ หลินจือขาวนะคะเนาะ เห็นปะ เอามาต้มจืด ต้มจืดเอ่อ ขมๆสดน้ำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อ่อนๆเยอะ ป้าเอามาให้กิน ก็สุดท้ายให้เบิ่งว่าติพี่ เห็นบ่ เต็มเลย เอามาเฮ็ดยา นี่จะมาหั่นไว้จะไปบ้านนำ เป็นเห็ด ยาฆ่าเชื้อในลำไส้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่บ้านเฮามันหายากอยู่นี่มันบ่อึดบ่อยากจ้ะ ป้าก็เลยหาเก็บ มา อันนี้เห็ดถ่าน ไปเคี่ยวในใต้ใบไม้ เต็มอยู่เอามานึ่ง โอเคค่ะ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อป้าให้